อันนี้สวยนะคะสวัสดีค่ะอันนี้ล่ะ ก็เหมือนอยู่นะ เฮ้ย คือกันอยู่ไหนเอาไปเอาไปเทียบดู ไปเทียบกันไหนลิซซี่ดู คือกันอยู่ เออเหมือนอยู่สวยเหมือนกันเลยเป๊ะเลย แต่ว่าถ้าอยากให้เต่งตึงต้องไปเพิ่มศัลยกรรมหมอแตนต่อนะคะ อะไรแต่มาไม่ได้เพราะอยากกินแล้วล่ะคะ หิวข่าวไม่ได้ใส่
ซีมซีมเฮ้ยซีม
ซีมบ่
ซีมเมื่อก่อน
<laughs> บรรยากาศ มางานโรงเรียนไปเนาะ เฮ้ยตัวไม่อยากไปเทียบคอบ่เฮ้ย เออไม่อยากไปเทียบคอบ่ ไม่อยากไปเทียบเสียงบ่ เป็นอย่างไรล่ะ โรงเรียนผลงามเนาะ โรงเรียนผลงามเนาะหากก็เคยมา เออสะอาดสะอาด บรรยากาศในงานพี่น้องเพิ่นเซิร์นมางานเปิดโรงเรียน กำลังยอผักเขา ช่วงนี้เทศกาลเห็ดนะคะก็ยังมีเห็ดอยู่นะคะโอ้ยของโปรดอยากกินจิหล่อ จองนะคะ
อ้าวไม่กินแล้วเหรอเห็ดปวก
เบื่อแล้วเห็ดบวกหลายโพด
ไม่กินแล้วเหรอ
เนาะแต่เห็ดพี่เนาะ ปลาขาวแล้ว นี่ของหมักภูขา น่าเป็นตัวกินแมลงนะคะ
กินกินเพราะว่าตาย
มากินสิ จับกระเพาะขึ้นอีกมึงนะ
อันอื่นมากินข้าวเอิญมาขาด
ข้าวบ่แซ่บจะมาเฮาแล้วเนาะจะเป็นหยัง
มาได้พี่น้องก็กินข้าวจ้า
กินข้าวแล้วเจซีมันก็จะไปร้องเพลงจากสองบทเพลง
เก่งไก่น้อยกิน
เพิ่นจะไปร้องเพิ่นว่านักร้องมาแล้วให้เจซีไปร้องเพลงเทียบเสียงจากสองเพลง
มาบ่บุ๊
<laughs>
ได้อยู่นะเมื่อคืนนั้นคืนนั่งได้อยู่นะ
ร้อยเพิ่นฟังแน่เพิ่น
แม่ได้มาเมื่อคืน
เพิ่นจำได้ว่ามือเฮาแห่รถแห่เฮาเสียงผู้ใดเขาเราไปเทียบเสียงอยู่ เห็นว่าไปเทียบเสียงแล้วบ่ เทียบเสียงเด้อ
ลองเพลงอย่างล่ะ ลองน้ำเผาค่ะ
<laughs> กำลังข่าวบ่
ได้แล้ว
น้องนกเกียน ไปบ่
ไหน
มักไปว่าคำด้วยจ้ะ
มาเจ้ามาล่างเอในเฮือนเนี่ย
โอ้ยของหมักพี่น้องเอ้ย ซุปหน่อไม้ก็ จิโป่ม จิหล่อ
อยู่ในของหมักจ้ะ
แมน เห็ดก็ยังเต็มที่อยู่นะคะ ดูนี่ไปใส่กับชีวิตแต่เห็ดนะคะ
เฮ็ดระบาด
เราดูแห่งเทศกาลเห็ด
เฮ็ดระบาดนะ
หาโลกเอียงออก
กินกินเยอะๆจะโตเร็วๆสิ
บริมีได้มีขวดที่หล่อแล้วนี่นี่มีอยู่
อย่างคะ อย่างคะ
หมายความว่าอะไรครับ
หมายความว่าอะไรคะ
มากินแล้วก็ห่อบ่
เอาเอา
เดี๋ยวทุก
หมายความว่าอะไรคะเป็นถึงระดับมาดามถึงระดับเจอมาลา ก็ <laughs> ซ่อนถุงเลยเฮ้ย
จะไปฝากมาจังไหน
ซ่อนถุงเลย
จะไปเร็วไป
นาง
ไปแล้วมึงปอดมึงมาแล้วหิวข่าว
เออเออ
ยากมู
เออ
โอ้ความดันขึ้น
อันนี้ก็กินอย่างเดียว โดยสบายดี
เขากล้องเลยที่สบายดี
สบายดีโดยโดย
สบายดี
เออเออเออบ้านยัง
ห่อเขา เข่าก็ห่อกลับก็ห่อเอาคือเป็นแนวนั้น <laughs> คือบอกคอจิหล่อนะเฮ้ยห่อเอาเนี่ยจิหล่อนั่น กูมากินจิหล่อจิหล่อ
โอ้ยมึงอ่ะกินน้ำเยอะไปเลย
<laughs> เขาบอกให้ดอกคอไม่หิวเขาเห็นโลดเชื่อเห็นจ้า <laughs> อิ่มแล้วอิ่มแล้วพอแล้ว <laughs> เต้นเลย <laughs>
ผู้ลูกสวยเอาได้เลย
เนี่ยผมจะสูง ลามโออิจิ
อิ่มแล้วพอแล้ว
เขาไม่ห่อ ประเด็นห่อมันไม่ห่อ
มันเป็นเจ ว่ามันนั่งมันนั่งอยู่แล้วมันบอกเราไหน
จังหน่อยเจซีมันก็จะเป็นยาวเพลงนะคะเอาเพลงเคยเกิดละเปล่า เอาเอาแบบว่า <laughs> นักเรียนทำตัวเป็นสุภาพ
นางเอามาลาแกงขวดใส่งู
<laughs>
อีนี่ อีนี่ มือมันได้เด้อ นักเรียนน่ะก็ใส่ฮอตแว่นกัน
เขียนนะว่า
เห็นแล้วแต่ทองก็ทองไหน
เอาไปทำโทษดูเอาไปทำโทษยืนขาเดียว
ออกมา
ไปยืนขาเดียวดู
กระดาษกระดาษเลย มาเร็ว
ไปยืน ยืนขาเดียวยืนขาเดียว
มา
นางสิทำโทษนักเรียน <laughs>
ขาเดียวเลย
การต้อง กางแขนออก
กลางแน่นอนเริ่ม
เอาขาขึ้น
เริ่มขาเดียว
<laughs>
เฮ้ยน้องเจ้าเป็นนักเรียนชายทำโทษนั่น
ขาเดียว
จากนาทีครึ่งชั่วโมง
สิบนาที
<laughs>
เอาขาลง
คังคุอย่างเลยดิอย่าคือคังคุบ่ คังคุเรียกแขกบ่ได้นะ <laughs> คังคุเรียกแขก
เฮ้ย
ยังมาโรงเรียนนะผมจักเรียนหนังสือ
ครูนี่กูว่ามันบ่ได้ซ้ำเศร้ามาแน่นอนมันคือใจง่ายแท้
แม่น สงสัยผัวบ่ซับซ่าไหว
ยังประทันหอดสิบนาที นางอามาลา
ลงโทษแนวไหนก็บ่ลงโทษ
โอเค
อี
มือมา อีโก้มือมาเอาไว้ไว้ก็ได้ เอาจักบาท
เอาเสีย
ตีตีไก่ตี
ตีนไก่
จักบาทที
ตีไก่ มันมีจะเชื่อล่ะ
หาเทื่อแล้ว ห้าบาท ห่างมือออกนะ
<laughs> จะตีดิมันสู
บ่ได้
จะตีดิมันสู
และลบกระดาษลบลบลบ
เออเออ ครู
เลิกกระดาษเอาหมอนมาเลิก
นักเรียนเริ่มสู้แล้ว นักเรียนสู้แล้วนักเรียนจะตีขึ้นได้บัดนี้
เข้าไป เลิกกระดาษโอ้ย น่าโอ้ยไม่นั่น
เขียนไหม
อ่ะลบลบลบ
วิชาคณิตศาสตร์ เอา
ใจนะคณิตศาสตร์บอกว่าน้ำลงศาสตร์น้ำลงศาสตร์
โอ้ยมันลามกแต่คุกเลยนะ มันไม่ได้ตามเศร้า นะเอามาแล้วสองบวกสองเป็นเท่าไหร่
แม่ธรรมดา สองบวกสองเป็นเท่าไหร่
เป็นสี่จ้ะ
นี่บอก
ถูกต้องเก่งหลายต้องเชยแล้วนี่
ตบมือชมเชย
เบิร์ดไปไร โรงเรียนแล้วออกไปพักผ่อน
ออกไปร้องเพลงไป
ไปตีกันลอด
เจสี
เด็กหญิงสี
อะไร
เขาประกาศหาเจสีแล้ว
เด็กหญิงสีไป
อ้าวนันตะโกนไปตีกันล้อ
วิชายังไม่วิชาร้องเพลงเลย
แป๊บ
บะ วิชาปกครองปกครองเพลงเออ
ศิลปะดนตรี
เออศิลปะเฮ้ยไป
เจเจ
ศิลปะดนตรีตัวด่า
ศิลปะดนตรีเจ้าน่ะ
ไปร้องเพลง
ให้นายครูต้องให้นายครูไปสอนต้องให้นายครู
ไปไปบอส เจ้ากัจเจตีไปสอบพ่อไหม
ต้องให้นายครูนะไปเป็นผู้ห้อง
จะเพลงยังไง
นายครูไปห้องเพลง
ไปเทสไปเตะเทสเสียง
อ่าเป็นครูประเด็นนะเรื่องเพลงค่ะ นะเรื่องไหนไม่หนังบอกคะ
ตะแตง
โอ้ยเพลงลาวเด้อลองอ่ะ ลองจัดเพลงลาว
เพลงอย่างเพลงเพลงที่บทติดทะเล
ลาน้อง
สามข้างแล้วจะก็ลอก
ใจเห็นเห็นตาลอยลอง
ป้า
เอาลูกคอได้ไหมเอาลูกคอเอาลูกคอยาวๆด้วย
ต่อนะไหม
ออยศิลตอนแรกกหุ่นหุ่นสยองศิลกลายเป็นออยศิลแล้วตอนนี้
ป้า สัญญา
เอฟซี กาเรียกร้องอยู่ด้วยให้ไล่สดก่อนลงหน้านั่น เมื่อใดสิไล่สดเมื่อใดสิไล่สดถามแล้วถามอีกเยอะ
โอ๊ย
แบบเพียตีคู่แล้วแบบนี้เอาเนี่ย
น้องแตกน้องแตก ไป
สิบได้หายหรอคะ
สอเกียนคิ้วเลย
<laughs>
เพลงใหม่บอกว่า
เรียกกระแพร่หน้าคุณนาย
มันสิกันน่ะ
มันสิกัดหนามันกัดเดดิสอพอ
เอามันมีแขวสติ
ดิสอ
ใช่มันพอดีมีแขว บางคน
เด้งดีขนาดเนาะ
อันนี้อันนี้อันนี้ภาษา
สัญญกรรมมอใดคะ
ลูกสาว
เออสัญญกรรมมอใดคะ สัญญกรรมมอใด
เราแตกค่ะ นมรู้สึกว่าจะหย่อนยานนะคะ เทคโนโลยี สองวิชาต่อไปนะคะ
เปรียบ
จะตีคู่นะสูป้าลูกตีคู่นะ เอาไปละลูกตีคู่นะ
ลุมตีคู่ นักเรียนบ่พอใจคู่สิลุมตีคู่แหละ
พูดนะนะ
คุณครูนะเฮียนเต้น
อย่าคือแมงยางซีดนี่แหละ อย่าคือแมงยางซีดนี่แหละ อย่าคือแมงงองแงง
โอ้ยไม่ได้เต้นนี่นะนะ แม่ผู้ใดเต้นเป็นตัวอย่างที่พอดีเด้อค่ะ
งามจะได้เสือมากระแลงนี่
ทางไหนทางไหน ทางนี้ด้วยนะ
เออทั้งถุงและทั้งหนา
ยืนจะคนแข็ง
มันมามีโผล่ทางหลังเนาะ เสือมากระแรง
จะไปเล่นน้ำเหรอโอ้ยมันก็เปื้อนเลอะเลยสู้
เขาจะอาบน้ำใช่แบบนี้
ไม่มีนะ
คันเท้าได้เปื้อนแหละปุซ้ายเขาจะหามลงตมหมุนปุ้ยเลยสวย ระวังกุยสู้คันหามกูสู้จะหามจะจะย่อแขนแบบนี้ได้ เอาไปต้องค่าเสด็จฝากบรรยากาศไว้สักนิดก่อนนะคะ แต่จอเจซีมันก็จะไปซ่อมคอนะคะ ไปทดสอบเสียงค่ะ ไปบอกอายเห็ดหยัง
มันบอลมันบอลลงเลยพี่น้อง
บ่ลงหลุม
บอลลงหลุม
โอเคค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคนสวยสาวหนุ่มเด้งนะคะ <laughs> โอเคค่ะไปน้องสวัสดีด้วยจ้าสวัสดีค่ะ